คำใหญ่ๆ ซดน้ำรองคอ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ครับมาพ้อกับเก้งน้อยนะครับผม โอ้ยคิดอยากมาม่าครับคิดหยังบ่ออกกับเมนูง่ายๆเฮาครับผม มาม่าต้มยำกุ้งครับผมเครื่องแน่นๆเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้มื้อนี้ใส่กุ้งจักโตนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7โตครับมีหมูสับนำครับบ่าวเก้งเอามาเฮ็ดเป็นก้อนนะครับมันจึงน่ากิน กับหมากพริก มีไอ้ผักกาดดองนำนะครับพ่อแม่พี่น้องไข่อีก2หน่วยนะบ่ว่าหลายครับผม หิวข้าวแล้วครับ โอ้ย ก่อนอื่นเราบีบมะนาว ใส่นำเด้อ เปรี้ยวซีด แซ่บถึงใจ เนี่ย เบิ่งเอาแล้ว ความแซ่บนี่รับประกันเลยครับ เฮ็ดเองบ่แซ่บจั่งใด <laughs> โอ้ย แซ่บแฮง กินเปรี้ยวไปก่อน คนจักหน่อยครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับผมพู้นน่ะ ให้เบิ่งกุ้งซะก่อนเด้ นี่ มันหดซื่อเด้นี่ครับ ยาวขาคืบละ ส่ำนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละครับ บ่เก่งก็บ่ไหวแล้วหิวข้าวครับผม แซ่บๆนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ยังร้อนๆอยู่เลยครับผม มีพริกแห้งพร้อม ยำบ่เผ็ดครับ กุ้งตัวใหญ่ๆเลย โอ้ มันเพิ่นก็ไหล ลงไปใน น้ำต้มน้ำซุปเฮานี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง โอ้ยกุ้งมา เนื้อเด้งดีดีครับ นึบๆกรึบๆ ยังใส่มืออยู่บอกเก่งอะไร มาม่าห่อเดียวครับผม เน้นเครื่องครับผมมื้อนี้ <laughs> ทั้งผักกาดดอง ทั้งผักกาดขาวครับ ใส่รวมหมดเลย คำใหญ่ๆ เพื่อพี่เพื่อน้อง สะใจ โอ้ ติดปากพร้อม โอ้ ไข่แดง กลมกล่อมดี กุ้งครับ โอ้ย โอ้ มันดีขนาด แซ่บดูดนิ้วของแท้ โอ้ย อีกคำครับ คำใหญ่ๆ ซดน้ำรองคอ นี่แหละเมนูกลางเดือนเฮาครับผม <laughs> เมนูกลางเดือน แซ่บครับผม มีแฮงเด้ ซดฮ้อนๆ หัวกุ้งก็แซ่บครับ พุ้นนะ กินได้เบิดแล้วอันนี้ครับ แซ่บแฮง ดูดกินว่าซั่น โอ้ ซดกับน้ำต้มยำนี่ครับ ได้แฮงดีแท้ๆ เมนูง่ายๆ ครับ แต่อร่อย ขออนุญาตเช็ดเหงื่อจักหน่อยครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆ กินฮ้อนๆ มีแฮงเหงื่อออกบาด มันซื่นมันส่วงเนาะ แนวว่าแหละ กินเข้าไปลูกโดดพริกแห้งเฮา กุ้งแน่นๆ นี่ โอ้ย แซ่บคือเก่า วางซ้อนบ่ได้เลยเด้ แซ่บ กินแล้วหยุดบ่อยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็หลายเติบนี่ เต็มหม้อ เครื่องแน่นแฮงอีหลี เอาอีกสักตอนกุ้ง มันในหัว ฟิน โอ้ย เลอะปากเลอะแก้มจักหน่อยครับ สะใจ แต่ละคำแต่ละบ่วงเน้นๆ ทั้งนั้นเลยครับ โอ้ โปรตีนแตกครับผม เก้งน้อยครับ ได้เมนูต้มยำกุ้งนะครับผม เครื่องเน้นๆ เลยนะครับผม มื้อนี้แซ่บแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นไอ้เหลือนี่ บ่แม่นบ่แซ่บเลย มันหลายนะครับผม <laughs> ให้กินก็กินบ่เบิดล่ะครับ ก็แนวว่า ก็ได้แนวแซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้องนะครับผม มื้อนี้ก็ได้ เก้งน้อยก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้อง ที่เป็นกำลังใจให้ คอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ฮักเก้งน้อยไปโดนๆ เด้อนะครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม อย่าได้เจ็บ อย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้กันนะครับผม รวยแล้วก็ขอให้รวยอีก หมานแล้วก็ขอให้หมานอีกนะครับผม เก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ